สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาอยู่กับเกม LINE RANGERS ครับผมมาวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละคร collabo ตัวใหม่กันดีกว่านะครับเป็นน้อง frieren นะครับโอเคเป็น collabo จากคำอธิษฐานในวันจากลานะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อเรื่องถูกหรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับวันนี้ frieren นะครับมารีวิว frieren กันนิดนึงนะก็เปิดได้ก็รู้สึกว่า ID ที่เปิดได้เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักนิดนึงนะเพราะว่าทีมนี้มันหนักไปทางธาตุไฟซะเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู frieren กันนิดนึงนะครับแล้วว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะโอเคเอา frieren นะครับเป็นสายไหวพริบธาตุไฟนะซึ่งมีค่าโจมตีกายไม่ใช่สิโจมตีเวทอยู่ที่1.9 ล้านนะอันนี้เป็น hyper max นะครับ ถ้าเป็นไอ้พวก9ดาวนะครับก็น่าจะอาจเป็น2ล้านได้เลยไหมประมาณนั้นเลยนะก็ถือว่าเป็นค่าเวทที่ค่อนข้างจะสูงใช้ได้เลยนะครับส่วนค่าพลังชีวิตนะครับอยู่ที่6ล้านนะก็ไม่ถือว่าเยอะหรือน้อยจนเกินไปนะครับความเร็วการโจมตีก็เร็วนะครับความเร็วการเคลื่อนที่ก็ช้านะครับส่วนระยะการโจมตีเนี่ย390ก็ถือว่ายืนไกลพอสมควรนะก็อย่างนั้นก็หลบ skill ได้ตำแหน่งยืนตัวเองได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทักษะกันนิดนึงนะครับทักษะเนี่ย skill 1เขาจะ cooldown อยู่ที่7วินาทีนะแล้วก็ skill 2จะ cooldown อยู่ที่8วินาทีก็ถือว่ากลุ่มเป็นกลุ่ม ranger ที่ค่อนข้างจะ skill เกือบจะต่ำนะไม่ได้แบบ skill ต้องสอง skill แบบ5วิเหมือนกับเจ้าทนายอะไรประมาณนั้นนะส่วนอัตราความแม่นยำทักษะอยู่ที่ 20% นะครับต้า skill 20 cooldown ranger ปกตินะครับ hyper 6.5 ultra ก็ 4.5 นะครับโอเคส่วนค่าแร่ธาตุใช้ 1,470 ก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้แบบว่าดู เยอะหรือดูน้อยจนเกินไปนะครับเป็นกลางๆที่เรายังพอติดเกียร์ไอ้พวกรถแร่ประมาณ1จุดได้ก็พอเล่นได้แล้วนะประมาณนั้นนะครับโอเคมาดู skill กันนิดนึงนะครับน้อง frieren ทำอะไรได้บ้างนะ เป็นการทำ damage นะครับ skill หนึ่งเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูเนาะแล้วก็เป็น skill ที่ทะลุอมตะด้วยนะแถมลดการใช้ทักษะศัตรูลงอีก 40% ก็ดูแล้วก็ไม่ได้เป็น skill ที่ดูหวือหวาอะไรนะทะลุอมตะทำ damage แค่นั้นก็ถือว่าดีแล้วก็เป็น skill damage พื้นฐานที่ดีนะครับอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill buff นะครับเป็นการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับเป็นเวลา4วินาทีนะแล้วมีการ reset ก็คือการ re skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมเรานั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก 60% ก็ถือว่าเป็นตัว damage กึ่ง sup ไปเลยนะก็คือช่วยให้ทีมเร่ง skill ได้บ่อยขึ้นนะครับก็คือออก skill บ่อยๆบ่อยๆนะครับความสามารถ buff กลุ่มนะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะก็เป็นเมื่อติดตั้ง collabo frieren เข้าในทีมก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับส่วนความสามารถในเปิดนะครับอีกหนึ่ง skill เป็น barrier ทักษะนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ save ตัวเองซะส่วนมากนะครับ save ใครไม่ได้ก็ save ตัวเองไปก่อนนะครับก็เป็น skill ความสามารถ hyper ใหม่นะก็ถือว่า เกือบจะดีนะก็ถ้าเทียบกันตรงๆแล้วถ้าไปเล่นในลีกสูงๆเนี่ยการปล่อยตัวหรือว่าการปล่อย skill ของเขามันต่อเนื่องอยู่แล้วนะซึ่ง 5 วินาทีนะครับภายในระยะก่อนจะ cooldown เสร็จเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยก็ตีแตกอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เห็นข่าวแว่วๆว่าจะมีการปรับเปลี่ยนความสามารถใน per skill นี้นะครับจาก 5 วินาทีเนี่ยเหลือ 3 วินาทีก็เอาตรงนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ปรับมาก็ทำให้แบบ save ได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็ประมาณนั้นนะเพราะว่าการปล่อย skill ตามที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือการปล่อย skill ของเขามันต่อเนื่องอยู่แล้วนะแถมการปล่อย ranger มันก็ 1.5 วิอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าก็ใส่เกียร์ลบ cooldown ranger ให้อยู่แล้วนะประมาณนั้นนะครับสำหรับน้อง frieren นะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันที่ stage หลักกันดีกว่านะครับว่าเราไปดูแอนิเมชัน skill ของน้องเขาว่าเร็วช้าแค่ไหนนะครับมีจุดเด่นจุดด้อยในการใช้ skill ประมาณไหนนะครับโอเคส่วนมากเนี่ย ranger นะ ranger ที่ดีนะครับต้องการไล่ skill เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับหนึ่งเลยถ้าช้า ฝั่งศัตรูเนี่ยสามารถขัดจังหวะในการไล่ skill ของเราได้นะครับซึ่ง ถ้าขัดได้ปุ๊บ skill ที่เราใช้เนี่ยมันก็ไป cooldown ใหม่ประมาณนั้นนะโอเคสำหรับน้อง frieren นะครับพอตัดเข้ามาอันนี้มี buff เดือนนะครับ buff เดือนก็มี buff รถแร่อยู่แล้วนะโอเคเนี่ยเป็นโล่นะครับอันนี้ก็คือความสามารถ hyper เนาะโอเค skill ก็ยังไม่ skill ไปเลยนะครับ เปี้ยงโอเคโล่แตกนะครับอันนี้ตายไปแล้วฮึบ skill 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 หน่อย frieren skill หน่อยครับ skill หน่อยครับ โอเคอันนี้เป็นแค่การรี skill ของเขาแล้วก็คือ skill buff นะครับ ก็ รี cooldown skill ไปโอ้ skill ไล่เร็วมากนะก็คือ อย่างนั้นก็เร็วกว่าแจ็คนะครับประมาณนั้นนะ เร็วกว่าแจ็คอีกนะครับโอเคก็ถือว่าดีนะครับสำหรับการไล่ skill ของน้อง frieren นะ ส่วนการไล่ skill การ reset cooldown skill เนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะช้าอยู่นะ นิดนึงนิดนึงนะมันติดนิดนึงนะ โอเคเพราะมันต้องอะไรนะดึงหัวกระโหลกออกมานะน่าจะ2จังหวะ1 2โอเค2จังหวะแล้วก็ buff ค่อยขึ้นนะครับ แต่ส่วน การทำ damage ของเขาเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปแล้วก็ฉีดเลยนะมันจะไม่เหมือนกับแจ็คเวลาโดดขึ้นไปแล้วก็รอ ยึกยักอีกหนึ่งจังหวะแล้วค่อยปล่อย skill นะแต่ว่า frieren ก็โดดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยเลยนะก็ถือว่าดีนะครับก็เป็นตัวที่ใช้ skill ได้เร็วดีนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยม ไปเดี๋ยวเราไปตี PVP กันดีกว่าโอ้โหนะตอนนี้ผมอยู่ที่ 1,700 เองนะก็คือทองหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวไปไต่ขึ้นเพชรกันดีกว่านะครับโอเคเดือนนี้ไม่ใช่สิอาทิตย์นี้เป็นตัวธาตุไฟซะด้วยนะครับโอเคแบบนี้ก็สวยเลย เป็นโอริเวอร์นะโอริเวอร์อันนี้ก็ไททาเนียนะโอ้เป็นบาวร็อกนะครับอันนี้ก็โอ้โหน่าหวัดเสียวซะด้วยนะครับ max ซะด้วยนะแต่ว่าอัพยังไม่เต็มนะครับโอเคไปไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเรามาดูพลังของ frieren ของเราดีกว่านะครับว่าจะสุดจะเถื่อนแค่ไหนนะโอเค ผมไม่รู้ว่าถ้าผมเอาคิริวเข้ามาในทีมเนี่ย ตัวยืนฝั่งหน้าผมมันจะยืนได้นานสักเท่าไหร่นะแต่ก่อนผมจะใช้เป็นโคนี่อามาเทลสึนะครับก็ตัวนั้นก็ยืนถึกยืนชนได้ดีอยู่นะ ผมติดอย่างเดียวก็คือค่า status ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะสำหรับอามาเทระสึนะครับมันเป็น Ranger แสงมืด ตัวแบบตัวแรกของเกมเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มากับเจ้าบาวสุคุยามินะครับสำหรับอาม่าเนาะโอ้ก็ถือว่าการเล่น PVP เนี่ยง่ายขึ้นเยอะอยู่นะณทีมผมในตอนนี้เนี่ยที่ผมปั้น frieren ขึ้นมาเนี่ย ผมลืมนึกไปอีกหนึ่งอย่างเลยครับว่ามันมีตัว reset skill ถึง3ตัวเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้คิดไว้นะ มีบากิเนาะในทีมนี้ผมก็มีเจ้าไมกี้อีกนะครับไมกี้ก็มี skill reset นะครับตรงนี้อีกแล้วก็บวก frieren ไปอีก3ตัวนะครับก็ <laughs> ออก skill กันรัวๆนะครับ อันนี้ตัวนี้โอเค น่าจะโอเคน่าจะได้นะครับแต่ว่าบาวล็อกของเขาก็ค่อนข้างจะอันตรายซะด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังนะ แถมตัวบินเขาเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยเราแพ้แน่ๆนะครับโอเค โอ้โหมาเนี่ยก็ดูเดือดเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะแพ้บาวล็อกของเขานะครับบาวล็อกของเขา damage เถื่อนมากนะการปล่อยตัวเขาเร็วด้วยนะครับโอเค นะเขาพัดมาก่อน ประเด็นคือเราต้อง ทำยังไงก็ให้ได้นะครับว่าให้เขาเนี่ย ทำลายกลุ่มหลังเขาให้ได้ก่อนโอเคไปเอมิเลียตันอย่างนั้นเลย แพ้แล้วเนี่ยครับแพ้โอเค รอบนี้แพ้ไปนะครับก็รู้สึกว่าสู้เขาไม่ได้นะบาวล็อกเขาเลเวลเยอะกว่าแถมมีตัวบาวไก่ทองอีกนะ โอเคทีนี้มี frieren แล้วก็เฟรุนนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ combo คอมจอยกัน แต่ว่าเรื่อง frieren เนี่ยผมคิดว่าตำนานเขาไม่ใช่แน่ๆนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่สามารถ combo กับ Ranger อื่นๆได้เลยนะนั่นเป็นความสามารถ hyper ในการช่วยตัวเองซะมากกว่านะครับไม่ใช่ช่วยดิ ประมาณว่า save ตัวเองอะ <laughs> เป็นความสามารถ save ตัวเองนะครับ โอเคทีมนี้พอสู้ได้อยู่นะก็ไม่ถือกับแย่อะไรนะ ไว้ซูชินะตอนนี้ผมทำเป็น9ดาวนะก็รู้สึกว่าการทำ damage ใส่ตัวตัวชนตัวแท้งของฝั่งศัตรูเนี่ยก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นเยอะนะครับก็ทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ โอเคแต่ว่าเรื่องความบางเนี่ยก็ยังมีให้เห็นเยอะนะครับแต่ส่วนเรื่อง damage เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเดิมเยอะนะครับก็คือปิด damage ฝั่งศัตรูแต่ตายแบบง่ายๆนะสำหรับพวกธาตุมืดไม่ใช่สิธาตุแสงเนาะ โอเคป่ะอีกหนึ่งทีมทีมนี้ว่ายังไงนะครับบาวร็อกอีกแล้วนะ บาวล็อกแบงค์เนี่ยน่ากลัวนะครับ ก็จะปิด damage ได้กับหลายทีมนะ โอเค จะว่าแต่บาวล็อกฝั่งเขานะเราก็มีนะครับแต่เรายังไม่ max ไงอาจจะสู้ฝั่งเขาไม่ได้นะครับโอเคเกียร์เขาดีกว่าด้วยนะ ฝั่งเราก็โดนแน่นอนก็มีนะครับแต่ว่า ของเขามันมีเกียร์อื่นที่ดีกว่าของเรามันติดเป็นรองเท้าอะไรประมาณนี้ไปนะครับ โอเคทีมนี้อันเบโด1 2 3 3ตัวนะครับแล้วก็บาวมายากลนะโอเคเต็มสูบนะครับโอเคไป <laughs> ขอรีแล้วกันทีมนี้น่าจะหวาดเสียวได้อยู่นะครับ โอเคมีอดูบิสนะโอเคบาวไก่ทองโอ้โห เป็นธงตัวมันซะด้วยนะอันนี้ก็อันตรายนะสำหรับธงตัวมันเนี่ยธงตัวมันเนี่ยมันเพิ่ม ความเสียหายนะครับเป็น in เปอร์เซ็นต์นะก็คือความเสียหายทักษะเพิ่มขึ้นนะครับผมบอกเลยว่า skill ได้แบบรุนแรงมากนะครับ ไป ปล่อยตัวให้เร็วนะต้องปล่อยตัวเพื่อมาทำให้ไอ้เจ้าบาวมายากลไม่ได้เล่นนะครับไม่ใช่บาวมายากลเบาไก่ทองเนาะโอเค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 เฮ้ยได้รอบนี้ได้นะครับโอเคไป พอเราตั้งลำได้เร็วเท่าไหร่นะครับฝั่งศัตรูก็จะแพ้เราเร็วขึ้นเท่านั้นนะ โอเค รู้สึกว่า damage ธาตุไฟผมหนักหน่วงมากเลยนะ ผมก็บอกเลยว่าเจอมาได้เจอได้นะครับไอ้พวก damage ธาตุไม้เยอะๆนะครับเอเรน เอมิเรียนะครับไอ้พวกไมกี้นะครับเจอได้ครับผมโอเคขึ้นเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ของเราโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิว frieren กันประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่า frieren เนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ ก็เก่งนะครับแต่ไม่ถึงกับโกงนะก็ มันเป็นตัวละครที่ไม่ จับกลุ่มกับใครเลยนะเป็นความสามารถในเปิดที่เจาะจงในการทำให้ตัวเองได้เล่นนะครับ ส่วนผมคิดว่ายังไงก็ไม่ติดตำนานอยู่แล้วนะส่วนจะปั้นเป็นตัวแรกเลยไหมก็ ผมยังสองจิตสองใจอยู่เลยนะว่าก็ไม่ควรนะถ้าสมัครใหม่เล่นจริงๆผมคิดว่าน่าจะไปเอาตัวอื่นที่มาแบกตัว damage จะง่ายกว่านะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคส่วนน้องจะเล่นกับทีมแบบไหนผมคิดว่าก็เล่นได้กับแทบทุกทีมนะเพราะว่าน้องไม่ไงนะ ไม่มีความสามารถในเปอร์เข้ากับทุกกลุ่มนะครับประมาณนั้นนะก็เลยเล่นได้กับทุกทีมนะครับ โอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้เจอกันครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ